สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมา รีวิวตุ๊กตาสามตัว นั่นก็คือ ตัวนี้ ตัวนี้ และตัวนี้ อุปกรณ์มันจะมีด้วยกันสามอัน นั่นก็คือ กระเป๋า นะครับ เปิด แล้วก็หวีนั่นเอง ที่แฟรงกี้สไตล์ถืออยู่ แล้วก็แว่นหน้ากากนะคะ โอเค ตัวนี้ชื่อว่าอะไรก็ไม่รู้ ซื้อมากันมั่วๆ มันสามารถงอแขนงอขาได้ นี่ สามารถถอดรองเท้าได้นะครับ จุ๊บ โอเค ถอดรองเท้าได้นะ โอเค ถอดถุงมือไม่ได้นะครับ มันติดอยู่แล้วนะ โอเค ส่วนแฟรงกี้สไตล์ก็นะ ก็เป็นรองเท้าอย่างนี้ แต่ว่าจะไม่ถอดมันนะ เพราะมันใส่ยาก ต้องใช้เวลานาน จะมีรอยขีดที่ขา กระโปรงสั้น มีโบ อันนี้แต่งชุดให้มันเอง ก็จะเป็นอย่างนี้ มีรอยขีดตรงนี้ อันนี้ไม่ได้ขีดเอง มันขีดให้อยู่แล้ว ผมจะเป็นสีขาวกับดำ จะขีดตา ปากจะสีแดง โอเค ตัวต่อไปเลย ชื่อว่าแดร็กคิวลอร่า แดร็กคิวลอร่าก็จะมีเขี้ยว มีเขี้ยวตรงปาก ปากจะสีแดง แล้วก็มีรูปหัวใจ โอเค ผมก็จะเป็นสีชมพูสลับดำ ชมพู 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 สลับดำ ชุดก็จะเป็นกระโปรงยาว ส่วนรองเท้าที่หาไม่เจอ มันใครไม่รู้ไปเขียนเท้ามัน ใครไม่รู้ ช่างโหดร้ายไปเขียนเท้ามันอย่างนี้ นะครับ โอเค นี่ก็ทำให้มันเอง อันนี้ก็งอแขนงอขาได้เหมือนกัน ถอดได้ด้วย ไอ้เจ้าตัวนี้ก็เหมือนกัน ถอดได้ เดี๋ยวจะถอดให้ดูนะ แป๊บหนึ่ง จุ๊บจุ๊บ นี่ ถอดมือได้ เห็นไหม ที่เล็บมันจะเป็นสีฟ้าๆ มันทาเล็บนะคะ เขาทาเล็บ เป็นกี้สไตล์ทาเล็บนะครับ เอา ล้มล้มล้ม โอ้ย ไม่ใช่กล้องล้ม ตัวไอ้นี่มันล้มนะครับ โอเคค่ะ ถ้าหากมีเสียงก็ต้องขออภัยด้วย หวีหลุด ผมมันกระซักกระเซิงไงถึงเอาหวีมา
เดินทางไปเริ่มไหนจ๊ะ เดี๋ยวพี่จะโทรโทรเรียกนะจ๊ะ อย่าโทรเลยค่ะ มาว่าพี่มาไปหาพี่พานุดีกว่า เวลาพี่หาผู้หญิงฉันมาแล้วพี่
โอเค ใส่รองเท้าให้ไอ้นี่ใหม่ ก็แค่ยัดเข้าไป
ไม่เป็นไรค่ะรถ
นี่
ไม่เป็นไรหรอก
รองเท้าอะนะคะ
ทานข้าวตั้งแต่เช้าแล้วอะค่ะ ท่านทวดไม่สบายเหรอ เปล่าอะค่ะ แต่หนูอะดันไปทำนายไฝท่านทวด บอกว่าท่านจะได้ของที่รักกลับคืนมา ท่านก็เลยเอาแต่นั่งรอของที่รักให้กลับคืนมาก่อนนะคะ
โอเคค่ะ
ของที่รัก มันคืออะไร หนูก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ
แต่ตัวนี้
ว่าไม่น่าจะใช่ของนะคะ น่าจะเป็นคน เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยหนูได้ยินท่านทวดเลื่องเล่าถึงคนที่ชื่อ ลุงค่ะ
นะคะ โอเค ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สำหรับสามตัวนี้นะคะ ขอลาไปก่อนนะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย